สวัสดีค่ะ ทักทายแฟนบอลแล้วก็ชาว FC Mobile ทุกๆคนเลยนะคะ เกมฟุตบอลระดับโลกนะคะ ก็วันนี้นะคะ ที่เกลเติมไปนะคะ การฉลองสิ้นสุดซีซั่นแพ็คของขวัญนะคะ ก็ได้ผ่านไป 3 EP และ ตั้งแต่แพ็คที่ 1 ไล่ลงมาเลยนะคะ เกลก็รับไปทั้งหมดตอนนี้ 10 แพ็คนะคะ 3 EP นะคะ อันนี้จะเป็น EP ที่ 4 นะคะ ซึ่ง จะทำการเปิดเพจแล้วก็ เปิดแพ็ค102ถึง109 นะคะ แพ็ค12 แล้วก็รับมัสเคแล้วก็เปิดแพ็ค99ถึง109 นะคะ ซึ่งเกลไม่สามารถเปิดได้ในทีเดียวนะคะ FC ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ เพราะว่า ยังปลดล็อกไม่หมดนะคะ ซึ่งกว่าจะปลดล็อกหมดเหลือเวลาอีก 16 วันนะคะ กว่าจะเป็นกล่องของขวัญสุดท้ายนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหลาย EP นิดนึง ก็ค่อยทยอยเปิดไปเรื่อยๆนะคะ มา เดี๋ยววันนี้เกลก็จะมารับเพชรฟรีก่อนเลยนะคะ แพ็คที่ 11 นะคะ เพชรต้องลุ้นอีกนะทุกคน ส่วนมากเกลจะได้ 500 นะคะ ทีละ 500 เกลกดเลยละกัน เกลว่าครั้งนี้ก็500 แหละ เห็นไหมก็ 500 เหมือนเดิมนะคะ มาทีนี้ ลุ้น แพ็ค102ถึง109 นะคะ มา ลุ้นเลยนะคะ แพ็คที่ 1 ก็ กดได้เลยนะคะ 1 ล้านเหรียญนะคะ มาต่อนะคะ แล้วก็มาแพ็คที่ 2 นะคะ เอาสัก 5 แสงนะคะ 1 แสงสีขาวผ่านไปแล้ว2 แสงสีขาวผ่านไปนะคะ 3 แสง 4 แสงนะคะ เตรียมกด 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 5 นะคะ กดเลยนะคะ ได้อะไรนะ RB นะคะ103 ทุกคน ได้103นะคะ แต่ไม่เป็นไร เกลก็ไปแลกตรงนู้นตรงนี้ได้นะคะ มาต่อนะคะ ได้รับมัสเคฟรีนะคะ 91 มัสเค ของฟรีนะคะ แต่ต้องเติมนะ ต้องเติมนะ มา 99ถึง109 แพ็คสุดท้ายนะคะ เอาสัก 4 แสงสีขาวเนาะ 1 แสงสีขาวผ่านไปนะคะ 2 แสงสีขาวขอบการ์ดผ่านไปนะคะ 3 แสง เตรียมกด เตรียมกดนะคะ เตรียมกด 4 แสง อ้าว เมื่อกี้ลืมนะคะ ลืมกดนะคะ เป็น 5 ไปเลยละกันจบ กดแล้วนะคะ GK ได้อะไร ได้อะไร 99 GK นะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ยังใช้งานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวทำการแลกเปลี่ยนเลยละกัน ชิ้นส่วน ตรงนี้ขายไม่ได้ก็จะเป็น 103 กับ 99 GK นะคะ ก็แลกเป็นโทเค็น 03 ไปเลยเนาะ เรียบร้อยร้อยเรียบนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนเหรียญก็จะเป็น 10 ล้านนะคะ 95 CAM 10 ล้านนะคะ เกียวก็จะขายเป็นเงินไปเลยนะคะ 10 ล้านนะคะ ที่มีอยู่ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำกิจกรรมบิงโก ตอนนี้บิงโกเกลก็เหลือของขวัญ 1 2 3 4 5 6 กล่องนะคะ แล้วก็มีต้นทุนอยู่ 190 บิงโกนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับแพ็ค TOTS เลยละกันเนาะ ต้องทำครบ 100 นะคะ เกลจะใช้เส้นบนนะคะ เฉพาะเส้นบนนะคะ เพราะว่าจะได้ครบ 100 โทเค็นพอดีนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้กิจกรรมต้องมาใหม่แน่ๆวันพฤหัสนะคะ เขาอาจจะ ถ้าทำกิจกรรมครบๆ เขาอาจจะได้หมดหรือเปล่ามันไม่รู้วันนี้ เดี๋ยวลองนะคะ จะลองดู แล้วก็ต่อนะคะอ้าวเขามีแต้มมาให้ 2-3 นะคะ ซึ่งเกลต้องหาแต้มอีกเรียบร้อยนะคะ ต้องยิงอีกลูกหนึ่งนะคะ ถึงจะชนะ เย่ชนะแล้ว 4-3 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นบิงโกพร้อมกันนะคะ ต้องให้ครบกิจกรรมก่อน ตึง เรียบร้อยนะคะ เอา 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 โอ้โห ทีนี้เข้าเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ 6 ลูกแล้ว ตื่นเต้นนะคะ พรุ่งนี้กิจกรรมมาใหม่ตื่นเต้นนะคะ วันพฤหัส ทุกวันพฤหัสนะคะ มี FC คนไหนที่ เติม 349 บาทเหมือนเกียวบ้าง เราได้อะไร บ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เกียวยังไม่เจอที่ว่า <laughs> เอาไปลงตำแหน่งได้เลย <laughs> เอาจริง แต่ก็สามารถเอาไปแลกตรงนู้นไปขายตรงนี้ได้ ได้มัสเคได้เพชรอะไรประมาณนี้ส่วนมากของเกล อ้าว ชนะแล้วนะคะ อ้าว เรียบร้อยร้อยเรียบนะคะ อ้าว แล้วก็มากิจกรรม มาเริ่มกันเลย วาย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  เท่ากันแล้ว1เท่านะคะ ต้องหาอีกลูกนึง ดีนะคะ ระบบไม่ทำให้ยากเกินไปอ่ะ ไม่งั้นก็โหกิจกรรม ไม่ผ่านแน่ เพราะมันยากเกินนะคะ ดีนะคะ เขาทำแบบ คนเล่นไม่เก่งอย่างเกลก็ สามารถ เล่นได้ หาอีกหนึ่งลูกนะคะ ไม่งั้นจะล้มเหลวแน่ โอ้ย เวลาจะหมดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวภารกิจล้มเหลวนะคะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้นะคะ ยิง ยิง โอ๊ย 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 วันนั้นภารกิจล้มเหลวแน่เลยทุกคน โอ้ย เวลาจะหมดนะคะ เหมือนเกลจะเคยนะคะ ถ้าไม่ผ่านนี่คือล้มเหลวนะ จริง คือต้องเริ่มใหม่นะ โอ้ยไม่ล้มเหลว โอ้ยมีต่อนะคะ มีต่อ นึกว่าจะล้มเหลวนะคะ ยังมีเวลา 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 ยังมีเวลาต่อนะคะ ทำไมรู้สึกเหมือนจะเริ่มยากล่ะ ขออีกลูกเดียวนะ อีกลูกเดียวเอง เริ่มเครียดนะคะ เริ่มเครียดนะคะ ไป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 แน่ โดนสกัดเฉย เอาไป รอบนี้ไปจริงนะคะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย รอดตายนะคะ รอดตาย เข้าแล้ว เย้ ดีใจอะ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้ว ทำไมรู้สึกเหมือนมันจะยากจังล่ะ หรือเป็นเพราะภารกิจสุดท้ายหรือเปล่า เกี่ยวไหม แต่สบายใจแล้วนะคะ 3-1 ชนะแล้วนะคะ สบายใจแล้ว อ้าว เรียบร้อยนะคะ เย่ 100 เสร็จสิ้นนะคะ มาบิงโกกันนะคะ เดี๋ยวจะไปแบบรัวๆเลยนะคะ อ้าวเด้งแล้วนะคะกล่องของขวัญ10 ล้านเหรียญนะคะ ต่อเลยนะคะไปแบบเร็วๆอ้าวเด้งอีก1กล่องนะคะ เป็นแพ็คนักเตะ TOTS นะคะ100 CM นะคะเดี๋ยวไปแลกต่อได้นะคะไปแบบรัวๆอ้าวเด้งอีก2กล่องนะคะเพชร 1,000 เพชรเนี่ยว้าว แล้วก็อีกกล่องหนึ่งแต้มถ่ายทอดการฝึก800นะคะ หมดยังหมดยังยังนะคะยังอยู่นะคะ อ้าวเด้งอีก2กล่องนะคะมัสเคอีก2นะคะว้าวเลิศนะคะ ชิ้นส่วนอีก20 TOTS นะคะ อ้าวทีนี้บิงโกครบแล้วนะคะบิงโกบิงโกบิงโก ทีนี้เกลก็จะมารับชิ้นส่วนนะคะ30ชิ้นนะคะเกลไม่เอา107 ST นะคะเพราะเกลยังใช้งานได้อยู่เนาะ อ้าวเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เสร็จสิ้นนะคะทีนี้มาดูแกลเลอรี่ TOTS ของเกลนะคะว่า มีตัวแลกเปลี่ยนอีกไหมโอเคได้อีก5ชิ้นนะคะ เดี๋ยวรวมยอดซิตอนนี้ยอดได้เท่าไหร่นะคะ660แล้วค่ะแทนแทนตบมือตบมือตบมือนะคะ ก็ยังสะสมไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า นักเตะจะครบให้เลือกครบนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย